นาฬิกา RADO ครับ นาฬิกา RADO การถอดเม็ดมะยมครับ หมุนเกลียวตรงนี้นะครับ ออก สามรอบครับ หมุนเกลียวตรงน็อต ใกล้กับเม็ดมะยมนี่ครับ คลายเกลียวออกสามรอบ แล้วดึงเม็ดมะยมออกได้เลยครับ ถอดจากคอออกซะก่อนครับ จากออกมาหลุดมาแล้วครับ ก็ดึง ตัวเรือนออกมาได้เลยครับ ไขน็อตเอาชุด automatic ออกซะก่อนครับ ต้องถอดชุด automatic ออกมา แล้วค่อยถอดเครื่องนะครับ เพราะว่าจะต้อง ปล่อยลานซะก่อนนะครับ ชุด automatic ถ้าคาอยู่จะปล่อยลานไม่ได้นะครับ หมุนลานครับ แล้วดูตัวไหนนะครับ กลับไปล็อกลานครับ จับตัวล็อกลานนะครับ แล้วปล่อยลานออกครับ ค่อยๆปล่อยนะครับ อย่าปล่อยทีเดียวรูดนะครับ ปล่อยทีเดียวรูด อาจจะมีการเสียหายครับ ค่อยๆปล่อยทีละรอบสองรอบนะครับ แล้วขันน็อตออกทั้งหมด ออกแล้ว ก็นำแผ่น ที่บังคับ คอม้าออกมาก่อนครับ แผ่นบังคับคอม้า จานบนกระปุกครับ และ แผ่นทับกระปุกลานครับ ถอดออกมาก่อนครับ และถอดแผ่นยึดตัวจักรด้านบนนะครับออกมานะครับ ก็จะเห็นตัวจักรอยู่ สภาพแบบนี้นะครับ ให้ดีเลยนะครับถ่ายรูปเอาไว้หนึ่งรูป เพื่อ เพื่อกลับมาดูตอนที่เราจะประกอบนะครับ เผื่อจำไม่ได้นะครับ ถอดน็อตถอดตัวจักรออกทีละตัวครับ จากโอโต้จาก ตัวที่สองจากตัวที่สามนะครับจากเหล็ก จากคอม้านะครับกระปุกลานครับ มาใส่ภาชนะนะครับเตรียมล้างให้สะอาดนะครับ ใส่ภาชนะเตรียมล้างให้สะอาด ล้างด้วยน้ำมันเบนซินขาวนะครับ เทน้ำมันเบนซินขาวลงไปครับ แล้วปัดล้างตัวจักร ด้วยแปรงปัดนะครับ ปัดไปแล้วหมุนไปครับ หมุนไปเรื่อยๆหมุนจนครบรอบนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ และแผ่นทับ ตัวจักร ที่มีทับทิมแดงๆอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยทับทิมสีแดงๆเนี่ยเมื่อเราปัดเสร็จเรียบร้อยนะครับต้องหยอดน้ำมันทุก ทุกรูนะครับ เพราะตามรูทับทิมเนี่ยเราจะต้องสอดตัวจักรเข้าไปตามรูนะครับ หยอดน้ำมันเพื่อเป็นการหล่อ หล่อลื่น ให้ ไม่ให้ตัวจักรสึกหรอนะครับ เราจะข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนนะครับ เมื่อล้างจักรหยอดน้ำมันแล้วเราก็มาดู การประกอบเครื่องกันครับ เมื่อหยอดน้ำมันแล้ว ล้างเครื่องแล้ว กระปุกลานเนี่ยเราก็ถอดออกมาล้างถอดตัวจักรตัวถอดถอดตัว ลานออกมาล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปิดฝาเข้าไปครับ ปิดฝาให้สนิททุกด้านนะครับ แล้ววางกระปุกลานลงไปก่อนครับ วางกระปุกลานลงไป ตามด้วยจักรตัวตัวใหญ่นะครับจักรตัวนี้ตัวจักรจักรตัวใหญ่ครับ จักรตัวใหญ่ วางจักรวินาทีลงไปครับ วางจักรและนาทีลงไปจักรตัวที่ สามครับสอดลงใต้นะครับ เอาด้านสั้นลงนะครับสอดลงใต้นะครับ จากเหล็กครับ จากเหล็กจากเหล็ก ก็สอดให้ลงให้อยู่ด้านใต้นะครับ ด้านใต้ตัวจักรทุกตัวนะครับ จากเหล็กสอดลงไปในตำแหน่งนี้ครับ แล้วตามด้วยแผ่นบังคับตัวจักรทุกตัวครับ แผ่นบังคับตัวจักร วาง วางและจัดตัวจักรนะครับทุกตัวนะครับให้เข้าตำแหน่งนะครับ โยกตัวจักรให้ตรงนะครับ ใช้นิ้วชี้นะครับกดตรงแผ่นนิ้วไว้นะครับ แล้วโยกตัวจักรทุกตัวให้ตรง เมื่อตัวจักรเมื่อตัวจักรตรงแล้วจะเข้าตำแหน่งได้เองทุกทุกตัวครับ เมื่อจัดตัวจักรเข้าที่แล้วนะครับ อยากจะรู้ว่าตัวตัวจักรเข้าที่ทุกตัวไหมนะครับ หมุนเคลียร์ตรงกระปุกลานก็ได้ครับเนี่ย เคลียร์ตรงกระปุกลานตัวจักรทุกตัวก็จะต้องหมุนตามลงไปงั้นนะครับ จะต้องหมุนตามลงไปทุกตัวนะครับ คือเป็นหลักการของเขานะครับ ถ้าหมุนไม่ครบตัวทุกตัว ก็แสดงว่าทุกตัวยังไม่เข้านะครับบางตัว บางตัวอาจจะไม่ยังไม่เข้านะครับ เมื่อหมุนตัวจักรทุกตัวเข้าเรียบร้อยแล้วก็วาง แผ่นทับกระปุกลานลงไปครับ แล้วขันน็อต แล้ววางด้วยแผ่น แผ่นจานบนกระปุกลานครับ จานบนกระปุกลานครับตัวตัวนี้นะครับจานบนกระปุก วางให้ตรงเหลี่ยมนะครับ วางให้ตรงเหลี่ยมแล้วขันน็อตครับ จานบนกระปุก วางให้ตรงเหลี่ยมแล้วไขน็อต ไขน็อตแล้วหมุนลานดูนะครับ หมุนลานและตัวจักรหมุนทุกตัวและเป็นอันว่าใช้ได้ครับ สังเกตดูตัวจักรนะครับหมุนทุกตัว ตัวจักรหมุนทุกตัวแล้วก็วาง แผ่น คอม้าลงไปครับ คอม้าเอาด้านแกนที่ยาวกว่านะครับลงนะครับ ใส่ตำแหน่งนี้ครับคอม้าครับ ใส่ให้ลง ให้ลงรูนะครับลงรูนี่นะครับลงจาน บนทับทิมนะครับ เมื่อใส่ลงรูแล้วเราก็ใส่ประกบด้วยแผ่นบังคับคอม้านะครับ แล้วขยับคอม้านะครับไปเข้าที่นะครับ ขยับซ้ายขวา ขยับคอม้าให้ตั้งตรงเช่นเดียวกันครับ คอม้าตั้งตรงพอแผ่น เข้าจานเข้าแผ่น บังคับคอม้าเรียบร้อย ก็คำน็อตบังคับไว้ครับ แล้วลองไขลานดูสักสองสามรอบ หนึ่งสองสามครับ แล้วเขี่ยคอม้าดูนะครับ คอม้าจะดีดได้เองนะครับ เขี่ยทางขวาก็ดีดทางขวาครับ เขี่ยซ้ายเบาๆครับ จะดีดดีดเองนะครับ เมื่อคอม้าดีดดีแล้ว ก็เอา จาก จากกอนะครับ สอดให้เข้าง่ามคอม้าตัวนี้ คือให้ทับทิมตัวนี้นะครับทับทิมทับทิมสีแดงๆตัวนี้นะครับ สอดให้เข้าง่ามคอม้านะครับ ถ้าสอดเข้าง่ามนะครับ จะกอกตัวนี้ ก็จะทำงานได้เองนะครับ นี่ครับเข้าง่ายครับตัวนี้เข้าง่าย เมื่อคอม้าทำงาน ได้เองแล้ว ก็บังคับน็อตได้หนึ่งตัวครับ แล้วติดตามด้วยแผ่น ชุด automatic นะครับ วางชุด automatic ลง ตำแหน่งนี้ครับ วางชุด automatic วางลงไปตำแหน่งนี้ แล้วไขน็อตครับ แล้วไขน็อตมาครับไว้ ทีนี้ก็เหลือแต่การประกอบตัวเรือนนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ กดติดตามไว้ครับ จะได้ดูคลิปใหม่ๆต่อไปครับ